สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ Niphan Sirisak วันนี้ก็จะมาขอให้ความรู้ ทางด้านการเสียรูปในงานเชื่อมนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วเราจะป้องกัน ไม่ให้มันเสียรูปอย่างไรนะครับ และสุดท้ายถ้ามันเสียรูปแล้ว เราจะแก้ไขมันอย่างไร ผลเสียของการเสียรูปก็คือ ชิ้นงานที่เราเชื่อมจะไม่ได้รูปร่าง นะฮะหรือไม่ได้ขนาด เราไป ประกอบ ไม่ได้นะฮะ หรือ เอาไปติดตั้งไม่ได้นะฮะก็ จะทำให้งานเรา ใช้ไม่ได้นะครับก็เป็นปัญหาหลักของ การเชื่อมเลยทีเดียวนะฮะ ปกติแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยก็ตามทฤษฎีเองก็ จะสอนกันไม่มากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้ประสบการณ์ ของแต่ละคนความชำนาญนะฮะ ในเรื่องของการทำ รูปร่าง หรือชิ้นงานที่ เป็นเหมือนเหมือนกันนะครับเราได้ข้อมูลของการเสียรูปแล้วเราก็มาป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่างไรเราก็คงต้องไปดูเรื่องของ ทฤษฎีนะครับว่ามันคืออะไรเป็นอย่างไร ส่วนประสบการณ์ใครจะว่ายังไงก็เดี๋ยว ลองดูกันนะครับ ลองไปดูเรื่องของการเสียรูปเลยนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า distortion นะครับ แต่บางตำราก็อาจจะเรียกว่า deformation ก็ เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเรียก distortion ใครจะเรียก deformation ก็ว่ากันไปนะฮะ เราก็มาดูกันนะครับว่าการเสียรูปเนี่ย มันหมายถึงอะไรนะครับ เขาบอกว่าการเสียรูปเนี่ย หมายถึงรูปร่างและขนาดไม่ได้ ของชิ้นงานนะฮะอันเนื่องมาจาก อัตราการเย็นตัว คือเวลาเราเชื่อมเนี่ยเราให้ความร้อน ที่ชิ้นงานนะครับจนกระทั่ง จุดที่เชื่อมเนี่ยมันหลอมละลายนะฮะ หลังจากนั้นแล้วมันก็จะแข็งตัว ช่วงเวลาที่จาก เป็นของเหลวนะฮะจนถึงของแข็งเนี่ย เขาเรียกว่าอัตราการเย็นตัว ตัวนี้มันก็จะมีผลนะครับในเรื่องของการเสียรูปอะไรต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ ตอนนี้เรามารู้จักกันก่อนนะครับว่าการเสียรูปในงานเชื่อมเนี่ยมีหลายชนิดนะครับ ก็จะยกตัวอย่างให้นะครับ สี่ ชนิดนะฮะ ชนิดแรกเลยเนี่ยเขาเรียกว่า distortion ที่เป็นแบบ longitudinal หรือการเสียรูปตามยาวนะฮะ ตามยาวของแนวเชื่อมนะครับ แบบที่สองเนี่ยเรียกว่า transverse distortion นะ ก็เป็นการเสียรูปตามขวางนะฮะ ตามขวาง ก็คือเอาแนวเชื่อมเนี่ยเป็นหลักนะครับ แบบที่สามเนี่ยเขาเรียกว่า buckling ก็คือการโก่งหรือการโก่งงอนั่นเองนะฮะ แบบที่สี่เนี่ยจะเป็น angular distortion นะหรือการเสียรูปเป็นมุมนะเป็นมุมนะเราทราบแล้วนะครับว่า สี่ ชนิดของการเสียรูปนะฮะในตำราเล่มนี้ที่เอามาสอนเนี่ยนะครับก็มีสี่ชนิดนะฮะแต่บางตำราจะมีในเรื่องของเอ่อการเสียรูปนะฮะตามความหนาอีกนะฮะแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยด้านความหนาเองเนี่ยโอกาสที่จะเสียรูปเนี่ยน้อยมากนะฮะเพราะฉะนั้นในการพูดในวันนี้นะฮะก็คงจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเสียรูปหรือการหดตัวตามความหนาของงานนะครับเป็นที่เข้าใจกันนะครับ เราไปดูเลยนะฮะจากรูปที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับว่ารูป A เนี่ยนะครับเป็นรูปการเสียรูปหรือการหดตัวตามแนวยาว จะเห็นได้ว่าอันนี้แนวเชื่อมใช่ไหมครับ ตามยาวมันก็หดตัวนะฮะตามที่ลูกศรชี้เนี่ยนะฮะเป็นการหดตัวตามแนวยาวที่เราเรียกว่า longitudinal นะครับ เกิดจากการหดตัวนะจากรูป B เนี่ยเป็นการหดตัวตามแนวขวางนะครับ ขวางกับแนวเชื่อมเห็นไหมชิ้นงานจะหดตัวขวางกับแนวเชื่อม เขาเลยเรียกว่า transverse shrinkage นะ of weld นะหรือถ้าเราไม่เอาคำว่า shrinkage เราก็บอกว่าการหดตัวตามขวางนะแต่มันเเกิดสาเหตุมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการหดตัวก็ได้นะครับ รูป C เนี่ยก็จะเป็น angular distortion of butt weld นะ butt weld ก็คือชิ้นงานมาเชื่อมต่อชนกันนะฮะ ก็เป็นการเสียรูปเป็นมุมนะของรอยต่อชนเห็นไหมครับ มันชิ้นงานจะเกิดมุมขึ้นที่เส้นปะเห็นไหมฮะ เวลาเชื่อมแล้วมันหดตัว ชิ้นงานจะเหมือนกับบินขึ้นนะฮะ บินขึ้นนะฮะ นี่คือเกิดจากการหดตัว แล้วก็เลยเสียรูปเป็นมุมนะครับ รูป D เนี่ยเป็นการเสียรูปเป็นมุมของแนวเชื่อม fillet นะครับ คือเราชิ้นงานมาต่อเป็นรูปตัว T นะฮะ แล้วเราเชื่อมตรงบริเวณนี้นะครับ นะ พอมันเย็นตัวปั๊บแนวเชื่อมเนี่ยมันจะดึง ดึงทำให้ชิ้นงานเนี่ยเสียรูปนะฮะ เห็นไหมฮะ ไม่ได้มุมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย เขาก็เรียกว่าการเสียรูปเป็นมุม นะอันนี้ก็คือรูปแบบสี่รูปแบบ ของการเสียรูปนะครับ ซึ่งเกิดจากการหดตัวนะ การหดตัวก็มา จากเรื่องของอัตราการเย็นตัวนะฮะ อ่ะ เรามาดูต่อไปนะครับ ถึงเรื่องของ อการทดลองนะ อันเป็นเหมือนกับการทดลองนะฮะ รู้จักลูกเต๋าไหมครับ มีหกด้านเท่ากันทุกทิศทุกทางนะ ถ้าเราให้ความร้อนนะครับ สม่ำเสมอเท่ากันนะ ทุกทิศทุกทางหรือทุกจุดหรือทั้งก้อนเนี้ยนะฮะ เราให้ความร้อน อย่างสม่ำเสมอ นะ เป็น uniformly เลยนะฮะ พอเวลาเราให้ความร้อนไปเนี่ย มันก็จะขยายตัวนะฮะ ขยายตัวไปตามแนว ของเส้นปะที่เห็นเนี่ยนะครับ ทุกมุมทุกด้าน นะ ก็จะขยายตัวออกเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็คือ ลูก ลูกเต๋าเนี่ยนะฮะ ลูกบาศก์เนี่ย ก็ จะ มีขนาด โตขึ้นทุกทิศทุกทางนะครับ อันนี้เฉพาะในกรณีที่ เราให้ความร้อนเท่ากันนะครับ ทุกจุด พอ เราหยุดให้ความร้อนแล้ว ลูกเต๋าเนี่ยเย็นตัวลงนะครับ มันก็จะกลับมาเท่ากับขนาดเดิม นะ ตอนก่อนให้ความร้อน นะ เท่ากันเลยนะครับ ก็หมายความว่า เวลาเราให้ความร้อนเนี่ยมัน ขยายตัว นะครับ อันนี้คือ อ จะบอกว่า เราให้ความร้อนนะครับ ให้ความร้อนไปมันจะขยายตัวนะครับ พอมันเย็นตัวนะฮะ อันนี้คือ cool นะฮะจะเป็น cooling หรือ cool cooling down ก็ได้นะครับ เย็นตัวลงนะ มันก็หดตัวนะ อันนี้ จะสังเกตว่าลูกเต๋าเนี่ยมันจะขยายตัวและหดตัวเท่ากัน ผมก็เลยขออนุญาตใช้สมการนี้เลยนะครับ ขยายตัวเท่ากับหดตัวหรือยืดเท่ากับหดนะครับ พูดกันง่ายๆนะ เท่ากับศูนย์เลยก็ได้นะครับ ก็คือไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ในกรณีให้ความร้อนอย่างสม่ำเสมอเท่ากันทั้งก้อนนะครับ และปล่อยเย็นตัวลงโดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวางนะครับ สู่อุณหภูมิห้องนะ มันก็จะกลับเข้าสู่รูปร่างเดิมนะครับ เรามาดูการทดลองนะฮะอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อจะให้รู้ว่ามันขยายตัวและหดตัวนะครับ เป็นอย่างไรนะ เรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็ก็บอกว่า expansion คือการขยายตัวเนี่ย จริงๆอ่ะเราสามารถที่จะใช้สูตรคำนวณได้นะฮะ จากรูปนี้โดยใช้ delta L เท่ากับ แอล ศูนย์ คูณด้วย delta T นะฮะ คูณด้วย alpha T นะฮะ ก็ แอล ศูนย์ ก็คือความยาวเดิม delta T ก็คือความร้อนที่ต่างกันนะครับ ก่อนกับหลังก่อนกับให้ความร้อนนะฮะ เป็นผลต่างของความร้อนนะฮะ alpha T ก็คือเป็นการเรียกขยายตัวสัมประสิทธิ์การขยายตัวตามความร้อนนะฮะ ตามเส้นนะครับ เราก็จะได้ผลต่างของ L L ก็คือความยาวนะฮะ จากสูตรนี้นะครับ โทษทีนะครับ จากสูตรนี้เราก็จะได้เป็นสูตรของการคำนวณนะฮะ เรามาดูการทดลองเลยดีกว่านะครับ เราอย่าเพิ่งไปคำนวณมันนะครับ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าปกติแล้วเขาก็ไม่ค่อยคำนวณกันเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกอะไร factor เยอะมากนะทำให้การคำนวณของเราเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลที่เที่ยงตรงแล้วก็ยุ่งยากมากนะฮะ ในการทดลองนี้นะฮะจะเห็นว่ามี ชิ้นงานนะฮะมีชิ้นงาน นะ เป็นชิ้นตรงๆอย่างเงี้ยเป็นโลหะนะครับ แต่แล้วก็ยึดไว้ข้างหนึ่งนะครับ แล้วเรา ให้ความร้อนนะครับชิ้นงานก็จะขยายตัวนะครับ ขยายตัวตามความยาวเห็นไหมฮะ ออกมาเท่ากับบริเวณนี้นะบริเวณนี้ขยายตัวนะครับ เป็น delta L แล้วนะครับ ชิ้นงานเดิมก็เป็น แอล ศูนย์นะครับเป็น delta L เห็นไหมฮะพอมันหดตัวนะครับ อ่าก็กลับมาเท่าเหมือนเดิมอีกเห็นไหมฮะตรงสีแดงหายไปแล้วนะก็คือกลับมาเท่าเดิมอันนี้ในกรณีที่ เวลามันขยายตัวไม่มีอะไรมาขัดขวางมันนะฮะขยายตัวอิสระนะ เช่นเดียวกับการเย็นตัวนะเย็นตัวก็อิสระเห็นไหมฮะ อิสระนะครับ ก็คือขยายตัวและหดตัวอิสระ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับลูกเต๋าเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มาดูการทดลองนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เหมือนเดิมนะฮะลักษณะเหมือนเดิมเราก็ให้ความร้อนไป มันก็ขยายตัวได้เป็น delta L เหมือนกันก็หมายความว่า ตอนขยายตัวเนี่ยเราปล่อยมันอิสระนะครับตรงนี้นะ ขยายตัวเราปล่อยมันอิสระแต่ว่าเราจะไม่ให้มันหดตัวนะครับก็คือเห็นไหมตรงนี้จะถูกจับจะถูก fix ไว้ นะแต่หดตัวไม่ได้แล้วครับถูก fix ไว้นะครับ เป็นผลทำให้ตรงบริเวณนี้ นะครับ หลังจากการเย็นตัวแล้ว เกิดลักษณะคอด นะเกิดลักษณะคอดนะฮะ หรืออาจจะ แตกได้เลยนะครับอาจจะแตกร้าวได้เลยตรงบริเวณนี้ เนื่องจากเราไป ขัดขวางการหดตัวนะบริเวณนี้นะ โทษนะครับ เราไปขัดขวางการหดตัวนะครับเราไม่ให้มันหดตัวนะครับ โอเคนะ พอเห็นผลต่างหรือยังครับเวลาร้อนปล่อยให้มันขยายตัวอิสระมันก็ยืดออกไป นะปกติโลหะมันก็จะยืดออกไปตามความแนวยาวเนี่ยไม่ออกไปทางขวางนะครับ ออพอเย็นตัวลงนะเราจับเราฟิกไว้ไม่ให้มันหดกลับมานะฮะ จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้จะคอด นะ และก็จะ ถึงกับแตกร้าวทีเดียวนะฮะ เรามาดูการทดลองต่อไปครับบอกว่า เราจะ ขัดขวางการขยายตัว ไม่ให้มันขยายตัวแหละนะครับเห็นไหมฮะ เราก็จะมีการกั้นไว้ตรงนี้นะฮะไม่ขยายตัวนะขัดขวางมัน จะสังเกตว่าชิ้นงานเนี่ยก็จะมี ลักษณะของเขาเรียกว่าบวมนะฮะบวมหรือว่า อัพเซตขึ้นนะฮะ ป่องขึ้นมานะครับ ป่องขึ้นมาเลยนะเห็นชิ้นงานป่อง เพราะว่ามันขยายตัวไปนะในแนวเส้นไม่ได้นะครับ มันก็ป่อง ป่องขึ้นมานะครับ อันนี้มันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของ stress นะฮะ ซึ่งเรื่องของ stress เนี่ยเดี๋ยวโอกาสหลังผม จะ บรรยายให้ฟังนะครับ วันนี้ขอ เน้นที่รูปร่าง อย่างเดียวก่อน ยังไม่คุยเรื่อง stress นะฮะ เชื่อก่อนนะฮะว่ามันป่อง <laughs> ป่องเพราะอะไร เดี๋ยวก็ไปคุยกันนะฮะ มันอาจจะต้องไปคุยเรื่องของ stress กันอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ให้รู้ว่ามันป่องอะนะฮะ ถ้าเราให้ความร้อนไปแล้ว มันขยายตัวไม่ได้นะ มันก็จะป่อง แต่เราจะ ให้มัน หดตัวอิสระอ่านะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้ที่มันป่องไปเนี่ยนะฮะ ไอ้ที่มันป่องไปเนี่ย มันไม่หดกลับแล้วนะ มันไม่กลับแล้วนะครับ แต่ว่าความยาวมันจะสั้นลงเห็นไหมฮะ ความยาวมันจะสั้นลงตรงนี้เห็นไหมฮะ เหมือนกับเราทานอาหารแล้ว ทานเยอะๆนะฮะ ชูชกนะครับ ทานจนท้อง ป่องออกมานะฮะ ก็เรียกว่าทานจนท้องคลากนะครับ ถึงเราถึงชูชกไม่ทานข้าว ก็ท้องก็ยังป่องอีกเหมือนเดิมนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันว่า ในกรณีที่เราขัดขวางมันนะฮะ มันก็จะป่องลักษณะแบบนี้จากการทดลองนี้นะครับ และถ้าเราปล่อยอิสระให้มันหดตัวลง มันไม่กลับแล้วนะ ก็บอกว่ามันคลากแล้วนะฮะ มันจะกลับมาในแนวความยาวตรงนี้นะ พอเข้าใจไหมฮะ นี่คือผลของการทดลอง นี่แหละผลของการทดลองพวกนี้ เราจะไปใช้นะฮะ อีกในเรื่องของ การควบคุมหรือการป้องกันในเรื่องของ การเสียรูปนะฮะ อันนี้ อันนี้ เราไม่ให้ทำอะไรทั้งสิ้น ก็คือขัดขวางทั้งขยายตัวทั้งหดตัวนะ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็ขัดขวางขยายตัวแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ มันก็เกิดการ ป่อง นะ พอหดตัวจับอีก ไม่ให้ ไม่ให้มันกลับอีก นะ ไอ้ป่องมันก็ไม่หดลงนะฮะ ตรงนี้หดไม่ได้ แตกเลยครับ คอดแล้วแตกเลยครับ เห็นไหมครับ ถูกบังคับ ไม่ให้ยืดนะ ไม่ขยายตัว นะ แล้วก็บังคับไม่ให้หดอีก มันก็เลยเกิดการ แตกร้าวบริเวณนี้นะครับ นี่คือจากการทดลองนะครับ ครับวันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับ สิ่งที่ได้พูดไปในเรื่องของชนิดของการเสียรูปนะฮะ ในเรื่องของการทดลองกับลูกเต๋านะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการทดลองการขยายตัวและหดตัวเมื่อ ปล่อยอิสระและมีสิ่งกีดขวางนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับการเสียรูปในเรื่องของบทนำนะฮะในตอนต่อไปก็คงจะมาพูดต่อนะครับในเรื่องของ เอ่อ การใช้งานต่างๆนะฮะ และการป้องกันนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้เอง ก็ ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ